I T Corner.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการ ไอ ที Corner อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ ไอ ที มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะ ช่วง ไอ ที ราวค่ะ จะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมนั้น ไปติดตามชมค่ะ
สำหรับผู้ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android ก็มีแอปพลิเคชันที่จะช่วยในการติดตามข่าวสารข้อมูลต่อผู้ที่ประสบภัยและผู้ที่กำลังอยู่ในพื้นที่เสี่ยง รวมไปถึงผู้ที่พร้อมจะอาสาช่วยเหลือ ซึ่งแอปพลิเคชัน ไอ ที Around จะนำมาฝากกันในวันนี้ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีทุกคนผ่านทาง Android Market ค่ะ มาเริ่มต้นที่แอปแรกกันเลยนะคะ กับแอปที่มีชื่อว่า
Fight Flood
เป็นแอปหาของกินของใช้ต่างๆ ในช่วงภาวะอุทกภัยหรือน้ำท่วม ในยามวิกฤต สินค้าจะขาดแคลน เช่น มาม่า นม น้ำดื่ม รวมไปถึงการหาที่จอดรถต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งแอปนี้ยังสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับไปยัง Twitter ของโครงการที่ชื่อว่า หาอะไรที่ไหนดี ในการช่วยเหลือเพิ่มเติมข้อมูลสินค้าในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่ผู้ใช้คนอื่นๆอีกด้วย มาต่อด้วยแอป
Thai Flood Helper
แอปนี้เป็นข้อมูลข่าวสารน้ำท่วมที่มาจาก Twitter ของไทยฟัด โดยมีการแสดงแผนที่น้ำท่วมทางหลวง แผนที่ผู้ประสบภัย การบริจาคเงินสมทบทุนช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ที่สำคัญ และสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ได้เลยค่ะ โดยจะส่งข้อมูลไปยัง สปภ.ผ่านทางระบบ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน ไทยฟัด เป็นแอปในการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตัวแรกในบรรดาของแอป Android และบรรดาระบบปฏิบัติการบนมือถือแบบสมาร์ทโฟนทั้งหมด ซึ่งพัฒนาโดยทีมงานที่จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน ข้อความรายงาน สถานการณ์น้ำท่วมจากชาวทวิตเตอร์ และรวมภาพแกลเลอรี่แสดงสภาพน้ำท่วมตามแท็กไทยฟัดบนทวิตเตอร์ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนแอป
Bangkok Canal Status
เป็นแอปพลิเคชันในการติดตามระดับน้ำในคลองสายหลักของกรุงเทพมหานคร ซึ่งคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพควรมีไว้ในการรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
Thai Flood Reporter
เป็นแอปรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ที่คุณอยู่ ซึ่งมีตัวเลือกให้เลือกแบบไม่ต้องป้อนข้อมูลเอง โดยระบบจะป้อนข้อมูลให้ตามแบบฟอร์มที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำ หรือการใช้เครือข่าย จี พี เอส ระบุแผนที่หรือสถานที่ เมื่อส่งข้อความแล้วก็จะปรากฏบนทวิตเตอร์ของคุณ ที่มีการระบุเวลา ระดับน้ำ พิกัดแผนที่ และใส่แท็กไทยฟลัดให้โดยอัตโนมัติค่ะ มาถึงแอปพลิเคชันสุดท้ายที่ ไอ ที Around จะนำมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือ
ที เอช Disaster
เป็นแอปพลิเคชันในการติดตามสถานการณ์น้ำท่วม โดยมีฟีดทวิตเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการรายงานน้ำท่วม ซึ่งนำข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ ในแอปนี้ได้รวบรวมลิงก์ของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการรายงานสถานการณ์น้ำท่วม รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉิน แผนที่วิกฤตน้ำท่วม และศูนย์พักพิงสำหรับผู้ประสบอุทกภัยค่ะ จากสถานการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีที่ผ่านมานั้น เราก็คงต้องหันมามองอุปกรณ์ หรือแอปพลิเคชัน ที่สามารถจะช่วยเหลือเราได้ จากแอปพลิเคชันที่ ไอ ที Around ได้แนะนำในวันนี้ หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมได้มีความตื่นตัวและเตรียมพร้อม กับการรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม ที่อาจเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นี้นะคะ